ยินดีต้อนรับสู่ Fiction Factory วันนี้เราจะเล่าถึงตำนานคำสาปชัยวรมัน ว่ากันว่าเป็นคำสาปที่สาปดินแดนเขมรมานับพันปี ตำนานเรื่องเล่านี้กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงกลางปราสาทนครวัด ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และเรื่องราวตำนานทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่ง ชายชาวบ้านธรรมดาที่มีชื่อว่าแตงหวาน ผู้รวบรวมทาสและก่อกบฏโค่นล้มราชวงศ์เก่า สังหารกษัตริย์ผู้สืบสายเลือดสุริยะวรมัน และตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอาณาจักรขอม พระเจ้าแตงหวานผู้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งขอม และถูกสาปให้ไม่มีวันหลุดพ้น ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสาม อาณาจักรขอมเริ่มอ่อนแรง กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งสายพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง คือพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ทรงปกครองบ้านเมืองแบบไร้เสถียรภาพ ในช่วงเวลานั้นเอง ชายคนหนึ่งนามว่าแตงหวาน ชาวบ้านผู้มีอาชีพปลูกแตง ผู้รวบรวมกลุ่มกบฏ ลุกขึ้นโค่นล้มราชวงศ์เก่า และสังหารกษัตริย์ ผู้สืบทอดสายเลือดสุริยะวรมัน ตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอาณาจักรขอม พระเจ้าแตงหวาน หรือสมเด็จพระองค์ชัย เขาขึ้นครองราชย์ในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และได้ใช้ชื่อใหม่ว่า พระเจ้าตระเซาะปะแอ กษัตริย์ผู้ไม่มีเชื้อสายราชวงศ์ หลายร้อยปีก่อนหน้านั้น พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ได้จารึกคำสาปไว้บนศิลาจารึก ใจความว่าผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลาน จะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป จะถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จะไม่มีวันรุ่งเรือง ไม่มีวันชนะลูกหลานเราได้ และจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากพระเจ้าแตงหวานขึ้นครองราชย์ ดูเหมือนว่าคำสาปก็เริ่มทำงาน อาณาจักรขอมเริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่อง ถูกตีแตกหลายครั้งจากอยุธยาและเวียดนาม สูญเสียอำนาจ ถูกแบ่งแยกและกลายเป็นเมืองขึ้นในที่สุด และยังมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หลายช่วงเวลาของกัมพูชา ตรงกับคำสาปบนศิลาจารึกอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สงครามกลางเมือง และการสูญเสียดินแดน ผู้คนต่างเชื่อว่าพระเจ้าแตงหวาน คือผู้ที่ทำให้คำสาปนั้นทำงาน และนำพาหายนะมาสู่แผ่นดินกัมพูชา บางคนบอกว่านี่เป็นแค่ประวัติศาสตร์ แต่อีกหลายคนเชื่อว่ามันคือคำสาปที่ยังคงอยู่ และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงกลางยอดวิหารนครวัด ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่มีพิธีกรรมถอนคำสาป หลังจากเหตุการณ์นั้น ชื่อของพระเจ้าแตงหวาน และคำสาปชัยวรมัน ก็เริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ราวกับคำสาปนั้น ไม่เคยจางหายไปจากแผ่นดินเขมรเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสนุกเล่นสตูดิโอ แชร์เรื่องนี้ให้กับคนที่คุณอยากให้เริ่มสงสัย และคอมเมนต์พูดคุยกันว่า คุณเชื่อว่าเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้น หรือว่ามันเกิดขึ้นจริง เจอกันใหม่ในตอนหน้าที่โรงงานแต่งเรื่องแห่งนี้ Fiction Fact Story